ปลดเลยครับผมจะถืออันนี้ให้
ตาปลาเข็งด้วยนี่เด้อ
ปลดที่ละ
ปลดที่ละ
ปลดที่ละ ปลดที่ละครับ
โอ้ย
ไปแต้มสองนะครับ ปลาสลิด
มาพี่ ผมถือให้
งวมกุ๊บมันจะบ่ได้
อันนี้
จริงๆ เราต้องใส่ถุงมือนะครับ
ผ่านนุ้ย
ดอกสีน้ำยาวๆ ไหม
เอาลงไปครับ แม่น โอ้ ตะวันกับตัวมา ตะวัน เห็นบ่ เห็นบ่ ตามด้วย เห็นบ่ ก็ถึงใช่ แม่น อ้ายก็ว่าจะเอามาใส่แหละ แต่ว่ามันอันนี้ ดันหดที่สุด อ่านมาก่อน ค่อยกินอยู่หั่น
โอ้ย คือดึงไปสิ
ปลา ปลา
ฮะ ปลาบ่ มันคือดึงไปสิหม่องนี้
ปลา
บ่ไหวแล้ว
เฮ้ย นั่น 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 ว่าตัว โอ้ย แต่ว่า
โอ้ย แต่ว่า
แม่น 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 ไอ้หนุ่ย ฟ้าวดึงขึ้นมา ฟ้าวดึงขึ้นมา
แต่ว่าจะดึงแห้ง จะดึงได้เนาะ
โอ้ย จมคักแท้หนุ่ย หม่องนี้หนุ่ย มันต้องมัดขวดน้ำซะอีกเด้นี่
มันมีขวดน้ำอยู่ แต่ว่าขวดน้ำมันอาจจะจม โอ้ย ปลาออกไปเลย
เอาขวดลิตรใส่เลยบาดนี้ว่า
โอ้ย มันจะจมน้ำฮะ
เออ โอ้ย ฝาบ่มีเนาะ พ่อ เต็มน้ำกูรู้ ป้อมเพิ่นเต็มน้ำปูรู โอ้ย มันก็จมอยู่กลางครับ ซุ่นอยู่ ซุ่นอยู่เท่านี้ ขึ้นเลยครับ เฮ้ย นี่ละ นี่ละ น้องว่านบาดนี้ โอ้ย ขี้ตมหม่องนี้
มีดิ้นครับ มีดิ้นครับผม โอ้ เสียดายแต่ว่าเสือกจม ไปจมหม่องกลางเนาะ
แม่งหนักกว่าเก่าบาด โอ้ย ปลาค่อเด้นี่
ปลาค่อก็เอาให้อยู่เนี่ย พวกนั้น
เห็นบ่ โอ้ย บ่แม่นหาง เป็นร่อน เป็นร่อนมาอยู่ โอ้ แต่ว่าหลายอยู่เด้ โอ้ ปลาสลิดไง มาแล้วของเจ้าตีนบ่ทางเจ้าน่ะ โอ้โห ปลาค่อ ปลาค่อ มาแล้วปลาค่อครับ
เส้นเลย
ปลาอะไรนะพี่
ปลาขอปลาขอ
เขาเรียกว่าปลาช่อนปลาช่อนใช่ไหม
ปลาขอ
ฮะ
ปลาขอ
เดี๋ยวปลาสลิดเข้ามานะครับทางนี้ครับ
ผมงงแล้วเนี่ย
เขาเรียกปลาขอ
เขาเรียกที่นู่นนะ
ปลาขอ
ตัวเล็กเราปล่อยนะครับ เราคัดไซส์อย่างดีนะครับ
อู้ ลิดไงลิดไง ลิดไงลิดไง เงียบแต่ว่าชัดเจนว่าอู้ปลาคอตัวนั้นไหมขึ้นหลังชัดเนาะ
เนาะพอออกเนาะตรงต้นขึ้นน้ำแล้ว เอาไปย้ำง่ายก่อนแน่นอนเลยฟองต้น
เอาให้มาหน้าคือเราเหมือน หาปูหาปลา หากินซ้ำตายช่วงโควิด
ตัวเนี้ยจะพอดีที่ว่า work from home นี่นะ
เออ ว้าปลาคอ ดิ้นดิ้นเพิ่นว่า โอ้รอบนี้จะปลาเข็งใหญ่โลนึง
ปลานิลเหรอพี่แบบนี้
ลากยกมาขึ้นได้เลยปล่อยต้นต้องอันนี้
โอ้
ต้องสาน้ำใส่เอาบ่ได้เนี่ยเอาบ่
ตัวยังใหญ่อะ
แต่ว่า หาทีเดียวเนี่ยเพราะว่ากินกินอยู่ที่
โอเค
โอ้แม่น
ทั้งคุณโตแม่น
เฮ็ดกินมันสิหมอบ่สิกิน
ทั้งคุณปัก ตอนนี้เท่ากับมันจากหรอครับ
แม่นว่า ไอ้ลากใส่บัน
คุณแล้วมองคุณได้เห็นไปแล้วแต่ว่าตัวต้องสาดน้ำใส่ไงเนี่ย
โอ้เหนียว ใส่สวยเลยนะครับ หัวดิดหัวดิด นี่ โอ้ปาดโอ้ยหาบกอยู่รอบนี้
โอ้ยของต้นมองว่าพ่อว่าก็มองพ่อใส่ก็ได้
ครับคุยกันได้ เอาขาดู มองขาดเลยนี่วะ
นั่นเดี๋ยวแม่ปลูกข้าวเดี๋ยวไหลใส่
ครับ มาแล้วหนึ่งแต้มน้ำตาปลาเข็ง
ปลดนะครับผมจะถืออันนี้ให้
น้ำตาปลาเข็งด้วยนี่เด้อ
ปลดที่ละ
หมดที่ละ
แต่พรุ่งนี้ผมซื้อโทรศัพท์นี่
ห่วย
ไปแต้มสองนะครับปลาสลิด
ไอ้เรื่องนี้มันจริงงวม
มาพี่ผมถือให้
กุ๊บมันจะบ่ได้
อันนี้
จริงๆเราต้องใส่ถุงมือนะครับ
พานนุ้ยนะครับพานนุ้ยหนุ่ย ตัดเองเลย นี่คือโครงการ
เอามานี่เอามาใส่
ปลดปลาเข็งแอร์นะครับ นี่แกปลดง่ายได้มากนี่ชัดนี่ยา แต้มหนึ่งแต่มีคุณค่า ปลดบ่นี่ ใส่ปลาลูกคอก
คุณนี่เป็นบ่อนขึ้นไว้หน่อย
อันนี้ปลาสลิดนะครับ ปลาสลิด
ดึงอะไรนะ
ข้าวพวกมือนี้เป็น
บอจับตัวนี้
นุ้ยหน่อยนะ
5 เซน 5นะครับตัวนี้
นุ้ยหน่อย ลูกน้ำลำชีนะ ลำชีเดียนออกมาเจ้าเนาะ ชีเกียรติเนาะ
นี่ครับแม่น้ำโขง
แม่น้ำลูกน้ำชีนะครับ นี่อาจารย์ถัดชาแนลก็มาด้วยนะวันนี้ ถ่ายทำเอง นี่ดูการกดแอกของแกนะ โอ้มองขาดเลยว่ะ
อันนี้
ผมคอทางเนาะ
อันนี้ ตัวเขาแข็งได้ปลาตัวนี้
บ่ มีแผลนี่ มีแผลเนาะ
นี่นะครับ สัตว์ชแนลกับหนุ่มนมหันเคียวชัยแน่น
ครับ
พูดเลยโอ้ย
อ่ะ
เอาโซ่นะ เอาลงน้ำไหมมันสิตาย
อ่ะถือตรงนี้นะ
เต็มเลยเด้อเสียเด้อนี่ ไปเชียงอีกไงไงแห้งไปเชียง
ปลาเข็งนี้ตกเบ็ดได้นะครับในรุ่นนี้ แต่อยากได้ปลาสลิดนะครับ
มาแล้วเนี่ย ไอ้ขอว่ามองออกนะของปคยำยำปค
โอ้ยตัวนี่มันแรงมันหนีตัวไล่ใส่หลวดแม่มันขึ้นอยู่นะ แกต้องยืนเฝ้า
ไปนี้ไปไอ้นี่บ่ ไปบังไปวะ ไฟเต็มท้องโอ้ย ปลาสลิดคนละบ่อ ไม่ใช่ปลาสลิดบางบ่อนะ ปลาสลิดคนละบ่อ
ลองมัน
เทคโนโลยีมันเด่น
นี่มันต้องสามขานะชัด
ครับ
ของเพื่อนตัว ไอ้แก้วก็สลิดก็แม่นคิดเนี่ยตื่นขึ้นมาเด้อ มีน้ำกินอยู่
โอ้โหเป็นยังไง มาโดนเติบเด่น
โอ้ยมาหาปลาที่พวกก่อนของต้นก็อยากกิน
แม่นบ่เย็น ต้องโดนเนี่ย
เนี่ย แจ่มเลย
เชื้อเพลิงชั้นดี ลงจนต้องเก็บทุกขั้นตอนด้วยเนี่ย ตายตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ล่างนะครับ ผมจำนั้นนั่งไหน น้องย้อน
แกอยู่เนี่ยเน็บเนี่ยอยู่ เครื่องปรุง ใส่น้ำต้ม ตะไคร้ ทุบนิดนึง แซ่บผู้สุเทือ อย่าไปเอาข่อยเด้อ อีกสักหัวเนาะ ช่วงนี้ปลามันคาว ทุบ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  ทำกินแบบลูกทุ่งนะครับ เอาแต่หัวใหญ่ๆมัน ครับ นี่ ราก ใบเลื่อย เขาเรียกอะไรนะ หอมใบเลื่อยหรือเปล่า
คืออยากเอาปลาอีกแล้วหมูท่าน
ฮะ
ปลาที่หลายแต่ว่าขับรถมากขึ้นแซวเลย
ขันคนบ่อยู่ก็จังซั่นนะ รากก็จะหอมดี
เส้นโตกันยุบยับยุบยับ
มันถืกอยู่บ่นี่
ถืกอยู่เนี่ย
รากมันนะครับ มันจะช่วยดับกลิ่นคาวนะพวกนี้ นี่ เอารากผักชี ชีด้วยนะครับ ทุบทุบทุบนิดนึง ล้างแบบลูกทุ่งฮะ พอน้ำเดือดยังครับ น้ำเดือดพวกนี้
ล้างแล้วบ่
ล้างแล้ว นี่นะครับ เครื่องปรุง
บ่เป็นหยัง
รากผักชี แล้วก็ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ
มาหากินก็กินตัวผุนปลา
ดับกลิ่นคาว ใส่ลงไป
แต่ว่าเสียดายแต่ว่าได้ปลาบ่
รอน้ำเดือดแล้วก็เอาปลามาใส่นะครับ แก๋ว
อันนี้
แก๋ว ปลาสลิดนะครับ
โอเค ใหญ่ๆ หลายๆ ไข่ทุกตัว ทุกบอกที่
ไข่เยอะมากนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูวางไข่ของเขา เป็นอาหาร นี่ รอน้ำเดือดแล้วเอาใส่นะครับ
แม่ คันซื้อต้องซื้อไว้แต่คืนมัน อันนี้เด้อ
ขาดไม่ได้
บอกให้สิ
ขาดไม่ได้ครับ คนอร์
สปอนเซอร์เขา
ใส่อะไรก็รสดีนะครับ รสดีหมด
บอกเลยเขาไม่ได้จ่าย
นี่เราใส่สูตรอะไรนี่ ต้มยำ รสดีซุปก้อน รสต้มยำนะครับ
เขาได้จ่ายปะเนี่ย
ไม่ได้จ่าย เรากินอร่อยแล้วก็
กินนะจ๊ะ ต้องเก็บขยะ อันนี้เก็บ ฮะ เดี๋ยวเจ้าของหน้ามันธรรมดา
แม่นอยู่ดอก
เออ แต่ว่ามากินแล้ว
บ่ฮู้จักอีกเด้ ใส่ลงไปนะครับ หนึ่งก้อน ใส่หนึ่งก้อนก็น้อยหน่อยเนาะ เอา
เปิดแล้วเนี่ย
จังปรุงรส เอาเปิดเลยครับ
ฮะ
ใส่หนึ่ง ลงคือแล้ว บ่เงี้ยดอก
โอ้ยโตไปฝังพึ่งหมออันน้อยบ่ได้อันไม่น้อยโตนั่นคือมันสิเข้าหมอ
โอ้แน่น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 ของข่อยนี่มั่นใจมั่นใจ
ไม่ไปโตฮัก
ตาโคตรน่ากินนะครับอันนี้ใส่แค่คนอนะ เหนื่อย คือว่าอย่าว่า
คือว่าหลังบ่ขว
หลอดฟังอยู่ตัวเนาะ เรียบร้อยเบิด แต่บ่มีใบกะเพรานี่เขาเอิ้นต้มยำเด้แม่นบ่หนุ่ยจะว่าบ่
แมงม่วงก็มาใส่แห่เนี่ย
บ่ฮะใช่
ผักติ๋วไหมนั่นผักติ๋ว
โอ้ยแม่นแนวของจิ๋วอยู่นี่
โอ้ยสมเดียวโตเอา ใส่ไปรด ดีตัวว่าเอาเบียร์กับอัน สปายใจเอา
โอ้ยหักมาบ่
เครื่องเต็มครับ
ปลาเต็มเนาะมันรุงยุบดิ ใส่อะไรนั่นน่ะ
เดี๋ยว
เครื่องต้องจัดเต็ม
เอา จานมาจากอันนี้เฮ็ดเจียวจากอันนี้เจียวโอ้บ่เฮ็ดอยู่บ่เจียวฮะ
อันนี้ก็เลือกเอาที่ล่ะ โอ้ยมันเฮ็ดจังไหนมีแก้วบองอยู่ไหม
เออแม่นอยู่โอ้
โอ้ยนี่มีบ่ใส่ของดีไอลาบ่ลง
โอ้ย เพิ่น เอามาลงเพิ่นบ่ทันน้ำเดือดๆเพิ่นก็บ่มาลงได้เห็นหัวหอมทันบ่สุกอยู่
ไอ้ก็ทอดไปทั้ง
ซิมึงนะ
เอาว่าหันที่จัง
โอ้ย
อ่ะ
อ่อน มันเสียบเลย ข่อยว่าขาดนัวอยู่คือนี่ปรุงใส่เอาเด้อ
ใส่ไปที่ล่ะ
ฮะ
ใส่ตัว ตอนสิเฮ็ดหยังตอนจะเฮ็ดแจ่วจานก็มีแต่ว่าปลาแดกบองก็มีแม่เลยเปื่อย
มันบ่แม่นมันอับเบิดนี่ข่อยก็บ่ย้านมันบ่สุกแหม
บ่เป็นน้ำ
มันอับมันหม้อน้อยแบบมันปลามันหลายนะบัดนี้ เนาะ
เอามาก่อนเดี๋ยวค่อยตักไหมผัดมา
เอา มา
กินมาเลยพี่
นี่จะให้เอาจัด
อ่ะ
ตักเอาเลยตักเลยตักเอาเลย
อ่ะ
ขาย
เอา
กินอะไรพี่เอาเลย
นะนี่ให้
อ๋อ
นี่หนึ่งฟอง
พี่
กินรวด
ถ่ายตอนพี่กินแล้ว
เดี๋ยวนะปรุงชวนนะ นะ กินขี้ปูนเนาะ เสียง
หักเลย ลวกลิ้น คือเก่า